ไม่หมุนเลยนะครับเห็นไหมครับเบรกติดเลยนะครับ เบรกติดเลยนะครับฉะนั้นนะครับ การเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับไม่ใช่ว่าเราจะ เปลี่ยน ถอดอย่างเดียวนะครับมันไม่ใช่นะครับมันต้องล้างด้วยนะครับถ้า รถผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับเพราะว่าทุกอย่างมัน เป็นสนิมหรือว่า ขี้ดินมันเกาะทำให้ ปั๊มมันไม่ขยับตัวนะครับ ต้องทำการล้างแต่ก็ไม่จำเป็นถึงขนาดที่ต้องแกะลูกสูบที่ปั๊ม มาล้างนะครับเราจะล้างแค่คาลิปเปอร์ก็พอนะครับหรือว่า ล้างภายนอกนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะ นี่นะครับแกะออกหมดแล้วนะครับนี่ ฝืดมากเลยนะครับนี่นะครับแล้วดูขาคาลิปเปอร์นะครับนี่ ก็ ไม่แนบเท่าไหร่นะครับนี่ นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาล้างแบบว่า ไม่ต้องถอดลูกสูบออกมาล้างกันนะครับล้างแบบ สไตล์ที่ผมใช้ล้างนะครับล้าง โดยที่ไม่ต้องไล่ลมเบรกใหม่นะครับ วิธีล้างนะครับ ก็ต้องแกะขาคาลิปเปอร์ตัวนี้ออกมาให้ได้ก่อนนะครับนี่ มันติดเลยนะครับเราก็ เอาอะไรก็ได้นะครับที่มีเป็นเหล็กงัดยางก็ได้นะครับอันนี้ผมเป็นเหล็กงัดยางนะครับส่วนเพื่อนๆอาจจะมีอย่างอื่นเอายังไงก็ได้ให้มันเคาะ ขานี้ให้หลุดออกมานะครับ เห็นไหมครับออกมาแล้วนะครับออกมาแล้ว ออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ จระบีตามพวกนี้นี่แห้งหมดเลยนะครับนี่ก็แห้งนะครับทำให้ขามันไม่ ขยับตัวนะครับเราต้องให้มันขยับตัวได้ด้วยแล้วคราวนี้ก็ ที่ ลูกสูบตรงนี้นะครับ วิธีที่ผมใช้นะครับผมจะใช้ผ้าเบรกนะครับมาวางนะครับแล้วก็ จะ ไปย้ำนะครับ กำเบรกนะครับให้ลูกสูบนะครับเห็นไหมครับนี่ให้ลูกสูบมันขยับตัวขึ้นมา นี่พอขยับตัวขึ้นมาเพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างระหว่างลูกสูบที่อยู่ด้านในกับข้างนอกเห็นไหมครับมันสนิมขึ้น นะครับเวลาเรา เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกมันหนากว่าเดิมลูกสูบก็จะยุบลงไปนะครับแล้วขี้ดินหรือสนิมที่เกาะอยู่ข้างๆมันก็จะไปขัดทำให้ลูกสูบมันขยับตัวไม่ดีหรือมันค้างมันไม่ดีดกลับนะครับเราก็จะใช้ วิธี ทำความสะอาดนะครับจะใช้ นี่นะครับเดี๋ยวดู นะครับนี่ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับนี่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวใช้กระดาษทรายขัดนะครับ ผมก็จะใช้ กระดาษทรายนะครับ ตัดนะครับเป็นแผ่นเล็กๆนะครับ ยาวๆนะครับแล้วก็มา อย่างนี้นะครับนี่ นะครับ ขัดทำความสะอาดนะครับนี่ ลูกสูบมันก็ เริ่ม สะอาดนะครับขี้ดินก็ออกแล้วนะครับเราต้องเก็บคราบดำๆพวกนี้ออกให้หมดนะครับไม่งั้นเวลาเราถอยลูกสูบกลับไปแล้ว ปั๊มลูกสูบมันจะติดนะครับทำให้เวลาเบรก ลูกสูบขยับตัวมาแล้วมันไม่ดีดกลับนะครับ หรือว่าขัดอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่บริเวณด้านในนะครับ บริเวณด้านในข้างหลังอ่ะเราจะขัดไม่ถึงนะครับ ถ้าขัดไม่ถึงก็อาจจะใช้ คีมนะครับหมุนนะครับเดี๋ยวลองใช้คีมหมุนดูนะครับ หมุนได้นะครับเห็นไหมครับเราเอาคีมจับแล้วก็หมุนมาเราก็ เอากระดาษทรายมาขัดอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้ามันหมุนได้นะครับแต่ถ้ามันไม่หมุนไม่ได้ก็ต้องเอากระดาษทรายไปคล้องรอบนะครับเหมือนอย่างเมื่อกี้นี้ที่ผมทำนะครับแล้วก็ขัดนะครับ อย่างนี้หมุนได้ เราก็ ขัดได้เลยนะครับ เพราะบางทีกระดาษทรายเราเอาไปคล้องแล้วถูไปถูมามันก็ขาดง่ายนะครับต้องเป็นผ้าทรายนะครับ ที่มันละเอียดนะครับอย่าใช้หยาบนะครับสักประมาณ320ประมาณนี้ได้นะครับหยาบมากจะไม่ดี ละเอียดมันก็ได้นะครับแต่มันจะ ออกช้ากว่านะครับ ผมจะใช้ประมาณเบอร์นี้นะครับนี่เห็นไหมครับ หลังจากที่ขัดนะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็ถ้าให้ดีนะครับขี้ดินบริเวณนี้นะครับก็ล้างทำความสะอาดด้วยนะครับก็ใช้ น้ำนะครับ แล้วก็ใช้แฟบก็ได้นะครับ ล้างนะครับ ใช้แฟบนะครับ กับน้ำแล้วก็แปรงสีฟันเก่าๆนะครับ มาถูนะครับ ทำความสะอาดล้างคราบขี้ดินออกหน่อยนะครับเพื่อ มันจะได้ไม่ตกไปอยู่ข้างๆปั๊มนะครับ มาดูที่ ขาคาลิปเปอร์ตัวนี้นะครับที่มันฝืดนะครับนี่มันฝืดนะครับเราก็ ต้อง ดูด้วยนะครับนี่มีสนิมขึ้นนะครับเราก็ขัดนะครับขัดแต่อย่าขัด ให้มัน สึกนะครับขัดพอเอาคราบสิ่งสกปรกออกนะครับ หรือใช้แปรงลวดก็ได้นะครับปัด นี่ครับใช้แปรงลวดก็ได้นะครับปัด เอาขี้กากขี้เกลือที่มันขึ้นนะครับออก ก็มาลองดูนะครับว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาจาระบีมาทาบริเวณนี้นะครับ นี่ครับผมใช้จาระบีทานะครับแต่ทาไม่เยอะนะไม่ต้องทาเยอะมากมัน ทาเยอะมากมันก็ปิ้นเข้าไปอัดแน่นเฉยๆนะครับ แล้วไปอัดแน่นแล้วมันก็จะทำให้ มันค้างด้วยนะครับลูกยางตัวนี้นะครับถ้าให้ดีก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ขาดหน่อยนึงนะครับแต่พอดีมันไม่มีของก็เลยเอา ใช้ไปก่อนนะครับเอาไว้มีของนี่นะครับเสร็จแล้วก็ต้อง ขยับตัวได้อย่างนี้นะครับนี่นะครับแผ่นเหล็กตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัว ประคองผ้าเบรกล็อกไว้นะครับนี่นะครับมันจะเป็นตัวประคองผ้าเบรกไว้ ให้อยู่ในตำแหน่งของมันนะครับมันจะมีนะครับนี่นะครับผ้าเบรกนะครับ ปลายที่มีร่องตัวนี้นะครับก็จะมาเข้าตัวนี้นะครับต้องดูด้วยนะครับผ้าเบรกแต่ละรุ่นนะครับและปั๊มแต่ละตัวนะครับตำแหน่งล็อกจะไม่เหมือนกันต้องศึกษามันก่อนนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นเหมือนปั๊มเวฟ125นะครับ หรือเวฟ105 2000S แล้วก็โซนิกนะครับ โซนิกรุ่นใหม่นะครับนี่นะครับแล้วก็ไอ้ร่องตรงนี้นะครับนี่มันจะมีเขี้ยวอยู่บนนี้นะครับสำหรับล็อกพวกนี้นะครับประคองไม่ให้ ผ้าเบรกตัวบนมันตกลงมาหาข้างล่างง่ายๆนะครับ โอ้ <laughs> นี่นะครับโอเคทาจาระบีนิดนึงจะได้ขันเข้าไปง่ายๆ โอเค เดี๋ยวลองไปใส่ที่รถแล้วก็มาดูกันนะครับว่าเที่ยวนี้เบรกจะติดหรือเปล่านะครับ นะครับ ก็อ้าผ้าเบรกไว้สุดแล้วนะครับก็สามารถ ใส่เข้าไป ได้เลยนะครับนี่ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้ว มันก็จะมีเทคนิคที่ผมใช้นะครับเดี๋ยวเนี่ยผมจะยังไม่ขันน็อตยึดนะครับผมจะปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับหรือว่าใส่ก็แค่ ประคองไว้เฉยๆก่อนนะครับ ใส่ประคองไว้เฉยนะครับให้มันขยับตัวได้นะครับแล้วก็จะ มา ย้ำเบรกนะครับนี่นะครับย้ำเห็นนะครับให้มันยุบลงไปเรื่อยๆนะครับจนมันแข็งนะครับนี่ เนี่ยมันแข็งแล้วนะครับ ผ้าเบรกน่าจะมาจับกับจานแล้วนะครับ เนี่ยพอผ้าเบรกมาจับกับจานปุ๊บแล้วนะครับแล้วก็ จะ มาขยับขาตัวนี้นะครับ เนี่ยขยับขาให้มา แนบนะครับ กับตัว ปั๊มนะครับ ถ้าคาลิปเปอร์มันให้ตัวได้นะครับ ถ้าคาลิปเปอร์มันให้ตัวไม่ได้มันก็จะดึงผ้าเบรกมาติดกับจานมันก็จะฝืดอยู่ดีนะครับเดี๋ยวมา ลองดูนะครับว่าเที่ยวนี้จะเป็นยังไงนะครับ โอเค ก็ หมุนได้นะครับหมุนได้ลื่นแล้วนะครับเดี๋ยวลองเบรกนิดนึงนะครับจะ มีฝืดบ้างนิดนึงนะครับเพราะว่าผ้าเบรก มันเป็นร่องจานเบรกนะครับจานเบรกมันเริ่มเป็นร่องแล้วผ้าเบรกนี่นะครับ ขนาดผ้าเบรกมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละยี่ห้อทำให้เวลาหน้าสัมผัสมันต่างกันก็เลยอาจจะมี ติดบ้างนิดหน่อยนะครับนี่ แต่ก็ ใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับมันก็จะ ดีขึ้นนะครับจะไม่ถึงขนาดล็อกตายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ล้างนะครับเหมือนอย่างทีแรกนะครับมันก็จะล็อกตายนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับหรือว่าลองเช็คดูนะครับว่า ปั๊มมัน เวลาเรากำเบรกเสร็จแล้วนะครับมันจะ คลายออกมาหรือเปล่านะครับวิธีถ้าเรากำเบรกปุ๊บนะครับเราจะดึงปั๊มออกมาไม่ได้นะครับนี่เห็นไหมครับดึงปั๊มออกมาไม่ได้ถ้าเกิดผ้าเบรกมันปั๊มมันไม่คลายตัวนะครับปั๊มมันไม่คลายตัว เราก็จะดึงมันออกไม่ได้อย่างเงี้ยมันคลายตัวเราก็ดึงออกเราก็ดึงออกได้แล้วนะครับเห็นไหมครับที่ มันฝืดนิดนึงก็เพราะว่าร่องจานนะครับมันเป็นร่องแล้วนะครับมันเริ่มเป็นร่องแล้ว ก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีนะครับแก้ปัญหา เบรกนะครับที่ เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่แล้วนะครับแล้วก็เบรกติดเบรกค้างล้อไม่หมุนก็ต้อง ล้างปั๊มโดยใช้วิธีนี้นะครับไม่ต้องถอดลูกสูบออกมาล้างนะครับใช้วิธีขัดที่ด้านนอกอย่างที่ผมทำให้เพื่อนๆดูกันนะครับก็โอเคนะครับขอบคุณที่ ติดตามรับชมแล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ